ลุย ดูเหมือนจะเป็นโถงนะครับ มีปลาอะไรด้วย เฮ้ยเสียงอะไรเอ้ย โหใจหมดเลย ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยแล้วก็ไอ้นี่แร่อะไรไม่รู้นะ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ ชั้น2เฮ้ย ใครอะ โอเคเดี๋ยวผมวางแผงโซลาร์เซลล์ไว้ตรงนี้นะ3แผงรับแสงอาทิตย์จากตรงนี้เต็มๆนะครับ โอเคเราได้มาแล้วนะครับแผงโซลาร์เซลล์3แผง ก็เดี๋ยวสิ่งต่อไปที่ผมจะทำนะครับผมจะทำเป็น storage ละกันเอาไว้เก็บไฟฟ้าของเรานะครับ ซึ่งตัว storage ของเราใช้แบตเตอรี่2ก้อนนะครับแล้วก็แผงวงจรซึ่งเราก็มีอยู่2ก้อนพอดีเอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าสร้าง storage 2ก้อน ดังนั้น power bypass ของเราก็จะยังไม่มีแบตเตอรี่ไว้ทำแต่เราจะต้องใช้พลังงานนะครับในการ refill air tank ของเรางั้นเดี๋ยวผมทำ energy storage ก่อนละกันตรงไหนดี ตรงนี้ละกันนะครับ แล้วก็ อันหนึ่ง air tank refill ใช้แผงวงจรมอเตอร์แล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์มอเตอร์ แผง4โอเคมีแผงพอดี เรียบร้อย โอเค ต่อไปก็น่าจะเป็นงานเดินสายไฟนะครับเดี๋ยวขอดูก่อน โอเคดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องทำ connector เพิ่มด้วย ซึ่ง ผมมีแท่งเหล็กอยู่พอดีนะครับ คิดว่าน่าจะได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ เส้นนี้ โอเคต่อมาตรงนี้ ต่อเข้า storage นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง อันนี้ ต่อเข้ากับ air tank ของเรา โอเค แล้วก็เดี๋ยวเหลืออีก เส้นหนึ่งต่อไปที่ตู้เย็นของเรานะเดี๋ยวเราทำตู้เย็นด้วย โอเคส่วนอันนี้ เชื่อมตรงนี้เชื่อมตรงนี้แล้วก็แผงนี้ เชื่อมตรงนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์แบบ เรามีทั้งที่ผลิตไฟฟ้านะฮะแล้วก็ ที่เก็บพลังงาน แล้วก็มี Air Tank Refill นะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองเอา Air Tank ของผม Refill ดูนะครับ ว่าได้หรือเปล่า ครับ โอเค ดูเหมือนว่าจะมีเข็มหน้าปัดตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะต้องรอให้มันเต็มก่อน งั้นเดี๋ยวผมให้มัน refill ไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวอันต่อไปนะครับ เป็นตู้เย็น ซึ่งตู้เย็นนะครับ ใช้แผง 4 ดินเหนียว 8 แผงวงจร แล้วก็ cooling อีก 2 อัน ซึ่งเราน่าจะมี cooling อยู่ 2 อันพอดี ถ้าจำไม่ผิด มี 2 อันพอดีนะครับ ตู้เย็นผมทำไว้บนนี้เลยแล้วกัน เก็บได้ทั้งหมด 6 ช่องนะครับ ได้ไหมเนาะ โอเค ดูเหมือนจะได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะเชื่อม ไปที่ connector ตัวนี้ โอเคได้นะครับ ถึงพอดี โอเค ตอนนี้ตู้เย็นเราก็ ใช้งานได้แล้วนะครับ มีไอความเย็นระเหยออกมาแล้ว โอเค ดูเหมือนว่าอาหารของเราก็น่าจะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ โอเค แล้วดูเหมือนว่าวันนี้นะครับ เราก็ทำอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราครบหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปสำรวจถ้ำใต้น้ำกันดีกว่านะครับ โอเค ยาแบนเดด อาหารฉุกเฉินนะครับ PC บอร์ด แล้วก็หนังแผ่น
A few moments later.
โอเค ผมออกไปทางแบบนี้เลยแล้วกันนะ น่าจะไม่ลืมอะไรแล้วนะครับ Air Tank เราเติมมาเต็มเรียบร้อย โอ้เราไม่เห็นด้านหน้าเลยนะครับ โอเค โอเค ถึงแล้วนะครับ ใกล้มืดพอดี เดี๋ยวคืนนี้เรานอนก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยลงไปสำรวจนะครับ โอเค เช้าแล้วนะครับ แล้วถ้าผมจำไม่ผิด เอ้ย นี่ไง แถวนี้มีฉลามนะครับ เดี๋ยวผมต้องฆ่าฉลามก่อน เว้ย หืม เออ ตกอกตกใจหมดเลย โอเค เราต้องฆ่าเจ้าสองตัวนี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราดำลงไป มันจะได้ไม่มาวุ่นวายนะครับ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ แถวนี้ กายพร้อม ใจพร้อม 70% ลุย โอ้ หุ้ย โอ้ ยังดีนะครับ ที่ว่าข้างในนี้ยังสว่างอยู่ ไม่แน่ใจว่า ปลายทางมันจะ มีพื้นที่ให้เรา ขึ้นไปหายใจหรือเปล่า เฮ้ย ดูเหมือนจะเป็นโถงนะครับ มีปลาอะไรด้วยโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อน โอ้ ดูเหมือนจะเป็นโถงนะครับเฮ้ยเสียงอะไรเอ้ย โหตกใจหมดเลย อยู่ไหนวะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย มีสองตัวนะครับ มีตัวอะไรอ่ะ แมลงถ้ำนะครับ เราหยิบมันขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมาดูก่อน เหมือนตั๊กแตนใบไม้เลยนะครับ เหมือนจะแล่ได้เดี๋ยวผมแล่ดูก่อนว่าได้อะไรนะครับ เป็นตั๊กแตนที่มีเนื้อนะครับแปลกมากข้างล่างมีกล่องด้วย เปิดกล่องก่อนนะครับ Energy Drink อุ้ยยา3กระป๋องเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ไอ้เจ้าแมลงนี่มัน อยู่ได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำเลยนะครับ ตรงนี้ล่ะ โอ้ ดูเหมือนจะเป็น ถ้ำเหล็กนะครับ แล้วก็มืดด้วย จุดไฟก่อน เราเอาไปแค่เหล็กก็พอนะครับ โอเค มีอะไรอีกไหม ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า เหมือนตรงนี้จะขึ้นไปได้นะครับ กับฝั่งนี้ก็เหมือนจะไปได้เดี๋ยวผมลองโดดข้ามมาฝั่งนี้ก่อน โอเค เห็ดนี้กินไม่ได้นะครับ เฮ้ย โห เหล็กเต็มเลยนะครับ เฮ้ยแล้วก็ไอ้นี่แร่อะไรไม่รู้นะ เก็บเหล็กก่อน ดูเหมือนข้างนอกจะฝนตกนะครับได้ยินเสียงฝน โอเค เหล็กหมดหรือยัง โอเค หมดแล้วนะครับเหล็ก นี่อะไรอ่ะน่าจะก้อนหินนะ เดี๋ยวผมขุดแร่ลูมิไลท์ก่อนนะครับ โอ้โห ดูเหมือนว่าเราจะหนักไปด้วยนะครับ โนวิลเลียมนะครับ ดูเหมือนจะเป็นธาตุตัวใหม่ ซึ่งเรายังไม่รู้นะว่าสามารถเอาไปทำอะไรได้ แล้วด้านบนนี้ขึ้นไปได้ไหมนะ โอ้ มันมีถ้ำนะครับ ที่ลงมาได้ ที่นี่มันคือที่ไหนอะ 51.2 22.4 51.2 22.4 น่าจะอยู่แถวๆบริเวณนี้นะครับ โอเค เหมือนเราดำเข้าไปแล้วก็วนขึ้นมากลับขึ้นมาตรงนี้นะครับ โอเค ใช่แล้วนะครับ แคมป์เราอยู่ตรงนี้ ค่อยๆลงไปนะ เพราะว่าของหนัก เราอาจจะบาดเจ็บได้ โอเค แล้วเรือเราอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับไปเก็บ
A few moments later.
เดี๋ยว มันมาอีกแล้ว โอ้โห มา จะหนีไปไหน แล้วมันจะต้องมีอีกตัวใช่ไหม โอเค อีกตัวล่ะ กลับมาเอาเรือของเราก่อนนะครับ แล้วก็จอดตรงนี้ โอเค ตอนนี้ของในตัวเราหนักมากเลยนะครับ เฮ้ย โอ้โห อีกตัวโผล่มาแล้วนะครับ มาดี ไปไหนเล่า ผมนอนก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปอีกเกาะกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค ซึ่งอีกเกาะหนึ่งน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้านี้ที่มีซากยานของเราตกอยู่ เดี๋ยวเราไปเก็บแบตเตอรี่จากโดรนที่อยู่บนเกาะนั้นกันเลยแล้วกันนะครับ
1 hour later.
โอเค เดี๋ยวผมจอดไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน โห ถึกมาก มาดิ โห ยังไม่ตายนะครับ ถึกจริง เหมือนเขาจะติดแล้ว เวอร์ ขอลูกดอกหน่อย โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ เราก็เจ็บเหมือนกันนะครับ โอเค เราได้ เหมือนจะไม่ได้แบตเตอรี่นะครับ เหมือนจะได้มอเตอร์ โอเค เดี๋ยวผมลองฆ่าดูอีกตัวนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า อุ้ย ดูเหมือนว่าเราจะใช้หอกฆ่าน่าจะง่ายกว่านะครับ โอ้โห ไม่มีแบตเตอรี่ให้เราเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอสำรวจเกาะรอบๆนี้ก่อนแล้วกัน เผื่ออาจจะมีกล่องให้เรานะครับ โอเค ฝั่งนี้มีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้มีกล่องนะครับ ตรงนั้นเราโดดเข้าไปได้ไหมนะ ลองดูหน่อยนะครับ ปึ๊บ ตรงนั้นไม่แน่ใจว่าเราจะขึ้นไปได้หรือเปล่า อุ๊ย อ๋อ ดูเหมือนว่าเราจะขึ้นมา บนยานได้เฉยเลย แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ ชั้น2ฮะ ใครอะ อ๊บ เอ้ย เหมือนเขายังไม่ตายนะ ตรงตาเขายังมีไฟอยู่นะ เขาเป็นใครอะ เราสามารถ ซ่อมเขาแล้วปลุกเขาขึ้นมาได้หรือเปล่า Storage นะครับ ข้างหลังเป็น Storage เรายังเข้าไปไม่ได้ ผมอยากได้แบตเตอรี่มากๆตอนเนี้ย กล่องสแตทตรงนี้มีอะไร มีแต่สายไฟกับคูลิ่งนะครับ อาหารอีกแล้วนะครับ เอ๊ะ ตรงนั้นมีกล่องสแตทเหรอ อาจจะมีแบตเตอรี่ให้เราก็ได้นะครับ มีไหม โอ้ ไม่มีนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่นะ แต่เจอ ถังออกซิเจนอีกถังหนึ่ง เสียงอะไร เสียงอะไร โอเค ไม่มีอะไรนะ หลอนไปเอง โอเค ทิ้งสวิตช์แป๊บนึง โอเค ดูเหมือนว่าเราจะสำรวจแถวนี้จนทั่วแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสำรวจเกาะที่อยู่รอบๆแถวนี้เลยละกัน เผื่อเราเจอแบตเตอรี่นะครับ โอเค สำรวจบนเกาะเลยละกันนะครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่า
A few moments later.
ดูเหมือนจะเป็นเกาะร้างนะครับ ไม่มีอะไรเลย โอเค เดี๋ยวผมลงไปสำรวจในน้ำนะครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่า มีแบตเตอรี่ให้ไหม ขอแบต เฮ้ย แบตเตอรี่ แล้วในที่สุดเราก็ได้แบตเตอรี่นะครับ โอ้โห ดีนะที่ผมไม่กลับไปก่อน โอเค เดี๋ยวผมวนเรือกลับไปนะ ไปสำรวจดูที่ซากยานของเรานะฮะ ว่ามีอะไรหรือเปล่า
A few moments later.
มันต้องเอาไปติดตรงไหน โอเค ติดตรงนี้นะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ ข้างในมีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ access deny นะครับ ตรงนี้เป็น ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องหาคีย์การ์ดมาก่อนนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันก่อนละกัน เพราะว่าตอนนี้เราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ อาจจะต้องหาคีย์การ์ดก่อน แล้วแบตเตอรี่หายากมากนะครับ
1 hour later.
โอเคเราได้ของมาเยอะเลยนะครับรอบนี้ เดี๋ยวผมย้ายของขึ้นไปที่บ้านก่อน โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ได้ไปสำรวจในถ้ำใต้น้ำแล้วก็ซากยานที่ตกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งซากยานที่ตกอยู่ตอนนี้เรายังไม่สามารถเข้าไปด้านในได้ เดี๋ยว part หน้านะผมอาจจะต้องตามหาแบตเตอรี่เพิ่มเติม แล้วก็กลับไปที่เกาะแรกของเรานะครับ สำหรับ part นี้นะครับอาจจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม